หลังจากที่หลาย ๆ คนได้ยินข่าวคราวนะคะ การร่วมงานกันเป็นครั้งแรกของหนุ่มเจมส์มากับมากกี้ราศีในละครของค่ายทีวีซีนเรื่องอาคม
ค่ะ
มีความคืบหน้าแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารวมถึงตอนนี้นะคะก็กำลังมีการ
อืม
fitting กันอยู่ เราไปดูบรรยากาศรวมทั้งไปฟังความรู้สึกการได้ร่วมงานกันระหว่างนักแสดงแล้วก็ผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์กันค่ะ
ค่ะคุณแหม่มคุณสายฝนคะวันนี้พี่ปิ่นทีวีซีนะคะได้มา fitting ละครเรื่องใหม่ค่ะเรื่องอาคมที่ได้เจมมาเนี่ยจะสลัดลุคจากพ่อเหมนะคะมาแสดงละครปัจจุบันประกบกับมากกี้เป็นครั้งแรกตอนนี้พวกเขากำลัง fitting กันอยู่เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขากันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้ต้องถามพี่ปิ่นก่อนเรื่องอาคมนี่เป็นเรื่องราวยังไงบ้างคะจะเล่นของกันขนาดไหน
ต้องเล่นของแล้ว TVC หมดมุกแล้ว <laughs> ขอเล่นของหน่อย
ครับ
คือเรื่องมันเป็นเรื่องอะไรที่มัน มันเป็นสาย dark อะเนาะ
ครับ
มันเป็นแนวที่ค่อนข้างที่จะแบบ ซับซ้อนแล้วก็ต้องมันน่าติดตามอ่ะใช่
ต้องถามเจมมากับมากกี้ครั้งแรกเลยมาเล่นละครด้วยกันความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นขนาดไหน
ค่ะ ตื่นเต้นนะเพราะว่าที่จริงเรารู้ตั้งนานแล้วเนอะว่าจะได้มาเล่นด้วยกันก็รอเตรียมงานอะไรหลายๆอย่างแล้วก็นี่ก็ได้มา fitting ด้วยกันแล้วค่ะ
เราได้เจอพี่มากกี้อยู่เรื่อยๆตามงานหลายๆงานทุกปีนะครับแต่คือไม่เคยได้มีโอกาสได้ มาร่วมละครด้วยกันนี่เป็นเรื่องแรกก็ดีใจมากแล้วก็สนุกมากครับผมต้องเตรียมตัวในเรื่องของการตีความตีบทแล้วก็ อาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของแบบ อาคมด้วยนิดนึงครับผมว่า
อาคมด้วยบูด้วยมันมี
บูด้วย
เป็นบทที่แบบท้าทายมากนะสำหรับตัวเจมส์มาเองเพราะว่ามันทำให้แตกต่างในแต่ละ character มันค่อนข้างยากใช่
แล้วมากกี้จะมีอาคมด้วยไหมคะ
ของหนูมีพลังพิเศษค่ะ
มีนะเขามี ไม่ธรรมดานะ
มากกี้จะไม่มีพลังพิเศษได้ยังไงตาเรามองไปเนี่ยก็เห็นเหมือนเป็นแบบเหมือนเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถรักษาคนด้วยแบบพลังจิตอะไรประมาณนี้
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะก็สำหรับเรื่องอาคมนะคะเตรียมจะเปิดกล้องถ่ายทำกันในเดือนเมษายนนี้ยังไงแฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงก็ติดตามกันได้ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศสดการ fitting อาคมที่ช่อง 3 มาลีนนท์ค่ะโสภิดาสุขันโทรายงานค่ะ
ค่ะก็เป็นการเจอกันของสองลูกรักนะคะของค่ายทีวีซีนนะ
ค่ะ